ท้าย มันก็จะจบลงแบบเดิม ทุกครั้ง
อูซี่ยี่สิบซื้อสีทอง
Double kill.
ฟ้าแกล้งกันใช่ไหม
สีโคตรหมองหม่นเลย
ฟ้าจงใจใช่ไหม
สีแบบ ธรรมดาถือก็หมองหม่นเลย
ที่ทำให้ฉัน
พอมาอยู่แบบเป็นขึ้นไอคอนนี่คือหมองหม่นมากกว่าเดิมอีกอะ
ได้แต่ ร้องไห้อย่างนี้ เรื่องราวก็เคย
ทองคำไม่ทองคำ
เหมือนเดิม ที
ไอคอนบนขวาอย่าง <laughs>
คือวันนี้ฉันต้องรัก
ไม่จับก็เลย
รักกัน
ตั้งแล้วก็ตั้งปืนทองไม่ได้นะครับ
กี่ทีกี่หน
มันจะไม่เข้า
หัว
คือไม่ค่อยได้จับเท่าไหร่
ไม่เคยใส่ใจ
โอเค แค่เดท เดทคุ้มสุดละ
ไม่มีสิทธิ์รักใคร ทุ่มเทแค่ไหน สุดท้าย เจ็บแบบซ้ำๆแบบช้ำๆเรื่องราวก็ซ้ำตรง
ก็จะแบบ อ่ามีบัฟพิเศษเหมือนกับแพททุกอย่าง
ที่ ใจ
stat stat body อะไรเงี้ยจะเยอะกว่า
เมื่อไรความรัก
อันนี้เป็นสองร้อย
จะหยุด
ทองทะเลทรายนะ
ใจ ไม่รู้ทำไม เจ็บซ้ำเท่าไร ไม่เคยจำ ขอแค่เพียงสักครั้ง
เยอะกว่า
เธอหนึ่งคน
ใช่จะเป็น ลูก
ไม่ทำร้าย ขอเพียงแค่ครั้งเดียว
แล้วก็มีเอฟ
ที
สี่ก็ เอฟ สี่
ให้คนคนนี้ ไม่ต้องลงเอยด้วยน้ำตา แบบซ้ำๆแบบช้ำๆเรื่องราวก็ซ้ำย้ำคำว่าเสียใจ
เท่ากันครับ
ความรั
ถ้าเป็นถาวร
ก
stat เท่ากันหมดเป็นทองจะไม่มีแต่
จะหยุดทำลาย
แต่
ใจ
เยอะกว่ากัน
ไม่รู้ทำไม จะเจ็บซ้ำเท่าไร
คือหมองหม่น
ไม่เคยจำ
จริงๆมัน มันไม่น่าแบบมันไม่น่าขนาดนี้นะไม่น่าหมองหม่นขนาดนี้ รู้สึกว่า เออ ก็
ขอแค่เพียงสัก ครั้ง ขอแค่เพียงหนึ่งคน ที่ไม่ทำร้ายให้เจ็บปวดใจอย่างนี้ ขอเพียงแค่คน
ยี่สิบปีครับ
เดียว รักฉันจริงสัก
ก็ถือว่าไม่ใหม่นะ
ที